สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับครับ นะครับ ทุกๆคนทุกๆท่าน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หก คลิปนี้ครับ บอสโจ ทนไม่ไหว ถึงกับต้องเข้าไปคอมเมนต์ครับ อ่าพี่ดิวครับ ใครไม่รู้จัก พี่ดิว ธีรพัฒน์ครับ อืม ใครไม่รู้จักพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับอืม เล่าขายสินค้า ในไลฟ์สด นะครับน่า เราขายสินค้าในไลฟ์สด เล่าได้โพสต์ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เราโพสต์ร้านสี่ครับ พี่ดิวแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด คนแสนแตกแน่นอนคืนคืนนี้คูณมา <laughs> ผมก็ได้คืนนี้นะครับขออนุญาตบอสโจน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้เจอกันพี่น้องชาวเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนะครับดิวธีรพัฒน์นะครับ อืม เราดังเด้นะฉะนั้นพี่น้องครับตอนนี้ผู้ติดตามแกเนี่ยนะครับสี่แสนแปดนะครับอ่าแล้วเราโพสเนี่ยก็สี่แสนนะครับสี่แสนแปดเลยนะครับ อ่าที่จะเห็นโพสแก อ่าตอนนี้ก็ แชร์ไปนี่หลายแล้วครับ อืมสิบสิบก็แชร์แล้วนะครับที่ยี่สิบแชร์เราเพิ่งโพสเมื่อประมาณอ่า บ่ายสองครึ่ง นะครับพี่น้องทางเกษตรวิสัยเตรียมด้วยนะครับตอนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกับพี่ดิวนี่นะครับเล่ากับมี เอฟ ซี แฟนคลับเด้บอสโจทนมาไหวครับบอสโจจนได้ไปพิมพ์มาพี่ดิวมาเยี่ยมหลังเวทีหน่อยเด้อเนี่ยนะครับเป็นไงล่ะเอาแล้วครับพี่น้องครับคนดังนะครับก็จะไปเยือนนะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดมือนี่นะครับเกษตรวิสัยนะครับไปเป็นกำลังใจกันเนาะเออ แล้วพี่น้องครับ ตอนบ่าย ขณะนี้นะครับน้องอุ๋งอิงก็ได้ ไปถึงห้อง นะครับอัดเสียงแล้ว นะครับกับมีคู่ ต่ำนะครับ ไปหอดแล้วนะครับผมกับมีคู่ต่ำเนาะอ่า มีคู่ต่ำ ที่ผมเบิ่งในคลิปนะครับอ่า พนนไม่บีอ่า นะครับอืมพนนไม่บีคาราพโจกับกำลังจะตามไปนะครับอื ครูตั้มนะครับ ผมกับฟังบทความนะครับจากครูตั้ม ที่เล่าให้เพราะครูตั้มก็ถือว่าเป็นครูทางด้าน หมอลำเลยคนแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับครูตั้มนครินทร์นะครับ แล้วก็เป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลงาน หลายๆผลงานคือกันจากปลายปากกาเล่านะครับแล้วก็หลายๆกลอนล่ำคือกันจากปลายปากกาเล่านะครับหมอลำซิ่งหรือว่าศิลปินหลายคนหลายท่านนะครับอ่ากะ ด้วยปลายปากกาของเราคือกันนะครับเพราะว่าจะเป็นทางกลอนล่ำหรือว่าทางผลงานเพลงก็ว่าได้นะครับบทความบทความหนึ่งครับพี่น้องครับที่ครูตั้ม นะครับได้เว้ากับน้องอิงผมได้ยินเนาะเออผมก็ไปเบิ่งคลิปมาแล้วครับผมได้ยินนะครับแล้วว่า เพลงนี้นะสร้างผสมน้องฮักนะครับเพลงเนี่ยที่เพลง จินตลานะครับร้องคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับมันเป็นกลอนลำเต็มๆเลยนะครับแล้วก็เป็นกลอนลำแท้ๆเลยนะครับ เล่ากะเป็นห่วงลูกศิษย์เล่าเนาะเออแล้วก็เป็นห่วงอีหลานะครับแล้วก็บอกให้อีหลาตั้งใจนะครับตั้งใจเอานะครับเฮ็ดเอา นะครับอ่าคือบางเทื่อพี่น้องครับ เนื่องด้วยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็เพิ่งเข้ามาในวงการหมอลำเอาง่ายๆนะครับอีหลาก็ยังมีความกังวลคือเก่าอันนี้มันมันปฏิเสธบ่ได้ดอกนะครับเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาฮู้เบิดล่ะครับมันก็มีความกังวลนะครับแต่ เนื่องด้วยว่า น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาไกลมากนะครับและมันปฏิเสธไม่ได้ที่ตัวเองจะต้องนะครับเจอนะครับสิ่งที่ยากขึ้นกว่าเดิมยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้มันแกร่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าของเนี่ยนะครับมีความสามารถนะครับบนจุดที่เจ้าของยืนอยู่นะครับเพื่อที่จะให้คนที่เขาว่าเอ๊ะ เป็นหมอลำร้องได้บ่ลำได้บ่อ่าเป็นหมอลำลำได้บ่นะครับเพื่อที่จะให้เขารู้ว่า เนี่ย นะครับ ผ่านมาแล้วนะ ทำได้นะ อ่า นี่แหละครับมันเป็นจุดที่ยากแต่มันก็ต้องไปอยู่บนจุดนั้นให้ได้นะครับเห็นบ่ครับกะเบิ่งได้จากศิลปินระดับครูบาอาจารย์นะครับกว่าเพิ่นสิ อยู่มาเท่าปัจจุบันนี้ กว่าเพิ่นสิแบบมีชื่อเสียงให้คนรุ่นหลังๆนะครับลูกรุ่นหลานได้กล่าวขานได้เว้าถึงชื่อเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็ผ่านมาเบิดแบบนี้แหละครับแบบอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่แหละ นะครับฉะนั้นครับพี่น้องครับ ช่วงท้ายนี่ช่วงคลิปนี้ นะครับจากข่าวของพี่ดิวแล้วเนี่ยนะครับ กะอยากมาเชิญชวนพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้หล่าวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับอ่าเฮากะความหักแพงความเอ็นดูนะครับทรงทอดไปให้อีหล่าบอโจแล้วก็โพสต์แหละครับว่าวันนี้เดี๋ยวจะชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ นะครับ อ่าน้องอิงใส่เสียงแปดแสนซาวครับอยู่ห้องบันทึกเสียงแปดแสนซาวนะครับถ้าจำว่าผิดนะครับ ห้องบันทึกเสียงแปดแสนซาวเนี่ย กะ ผลงานเพลงพอโจกับลุงเพชรเด้ อ่า พอโจกับลุงเพชรยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองเป็นอายก็ไปใส่เสียงอยู่ตรงนี้แหละ นะครับอ่าฉะนั้นครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กัน เนาะ ถาเบิ้งบรรยากาศอยู่นะครับแล้วก็มาอัปเดตอีกอ่ะจังใดก็ได้ให้มันครบ ตอนนี้นะครับหกมาแรงนะครับ YouTube Thailand ในหมวดทั่วไปนะครับสำหรับผลงานเพลงตัวแฟนมาจังใดนะครับอ่าเป็น นำมา create ใหม่นะครับนำมาเฮ็ดขึ้นใหม่นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับของสุสายใยเฮ็ดดนตรีใหม่นะครับสุใยเพชรบ้านแพงนะครับนี่แหละช่วงเช้าเฮากะฟังกันไปไหลไหลอยู่ครับตอนนี้ครับหลักกาสิบมันติดตอนนี้ติดอยู่สิบสองเพลงมาแรงและหกมาแรงในหมวดทั่วไป อ่าพี่น้องครับนี่กับเบิงสลับกันไปเนาะนะครับขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่นะครับเดี๋ยวถาเบิงคลิปจากทางโอ้จะเป็นทางช่องหลักแน่ทางไหนแน่ที่เพิ่นไปเป็นกำลังใจยี่หลานะครับอยู่ทาง ของอัดแปดแสนเศร้าละกาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับมาแรงหนีเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่ดิวที่ละพัดนะครับโพสต์แล้วนะครับเออบอสโจกับจนได้ไปคอมเมนต์ละอดบ่ได้นะครับอ่าไปตุ่มไปโฮมกันครับฮักแพงกันครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับยิงเช่าจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้ครับว่าเป็นบ้านของ น้องฮักแพงคือกันนะครับสำหรับมือนี้ขึ้นนี่นะครับโอเคครับพี่น้องครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ มา ไปเทิงเบิงคลิปเทิง เทิงปั่นเพลง กำลังใจครับผู้อยู่เบื้องหลังครับผม